ลวง มาเพื่อผู้เพลงโคราชให้แผ่พงานเป็นวงกวนยาโมแกสั่งก็อีนางจริงๆไม่ทิ้งวง
ขอไปช่วยอนุรักษ์ในว่าเพลงนี้โคราช ให้มันเพลงนี้พังอาจตรงนางก็เบานางเอ้ยเป็นวงกวง รู้ว่าก็เบาอีนางมาเขาตั้งท่าเป็นห่วงแต่วันนี้หากินเราเลยมาร่วมวงการ แม่พ่อสุม่วง สายได้ตอนนี้แหละสัน แต่ธรรมดาหากินพวกเราไม่ทิ้งวงการนะ แม่พ่อม้วนแม่สุมพ่อหนุ่มแม่สาวเขามานั่งฟังก็เอาหมดสุมเสมสาร สุมเสมสารเขาก็อยากฟังเสียงเนื้อแม่ไอแม่ยาวา แม่สันนะเขาว่าขโมยเอาเป็นนิดคอมูนิสจะเอาเป็นหมู่คนโบราณสารที่จูขึ้นมุมกลายเป็นหม่วง มาอนุรักษ์เพลงโคราชเทเพพังอาจนาเป็นวงกวงประลัดทองคำก็ย้ำก็กูว่าอย่าทิ้งวงการ
เสียงว่าประลัดทองคำก็สั่งกันก็มู่ กู ว่าไม่ทิ้งและมางามเลย นี่ว่าวงการ ยังงั้นแหละบำบานโคกสเมสารยังได้ฟัง เพลงนี้ว่าชื่อพี่เอ้ยกำปั่นก็ไม่ใช่วงคิดงามเลยวงการ ยังงั้นมาเจอกันหมอไม่สั่งหมอสั่งเมงพี่พวกเองมาเลยละเพลงที่ยาโมสั่งมา โมสั่งมาสั่งโซสั่งมามันก็มีสั่งวันละ เล่สั่งมือ วันนี้เองไม่ละเพลงไม่ซาเมง และสามโอเองรักทั้งแม่เองรักทั้งพ่อจิตใจก็กองมองสมัครแม่คนละพวงน้องคนละดี มาเหลือโคกสมัยสารก็มี น้องคนรักเป็นยังไงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นั่งข้างโรงสบายทุกคน
ว่าพ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่นี่ที่นั่งข้างโรง รถนากะเวานา นี่สบายทุกคนหรือ เห็นคนหน้าดำอย่าทำหน้าด้านแต่คนโคกสเมสารนี่เขาไม่ใช่คนหน้าดื้อ วันนี้มาเจอกะเวาสาวคนรักก็เป็นคนเริงคนรา ไม่สั่งเพื่อนสั่งหมูขัวหมูสั่งเมีจะได้มาเล่นงานนี่ก็เพราะว่าเมียสั่งมาเมียสั่งมานี่บรรดาพ่อแม่นี่ก็มองสั่งวันนะ และสั่งมือไม่รู้พูดรู้จาดักปลารู้จันก็น้องน้ำหอมแสงจันทร์นี่ความจริงฉันรู้จัก วันนี้กำปั่นฉันมาอยากเจอใบหน้า ของคนรักเป็นยังไง แม่ใหม่แม่ร่างที่นั่งหัวเราะนี่สบายทุกคน หรือ
เสียงว่า ไม่ไหมไม่รางที่นั่งหัวเราะนี่สบายและนางงามเอ่ยว่าทุกคนหรือโอ้อย่างกันก็รู้ว่าอาจารย์กำปั่นชอบกินถั่ว ชอบของมันมัน
วันนี้เพลงโคราชเราต้องเล่นมันๆนะครับ ขอบคุณจา ริจาริตนะครับอันนี้ผัวผัวของจาริตนะเนี่ย
เอ้ยนี่ว่าสบายงามเอ้ยทุกคนเรีย วันนี้จ้างหมอเพลงมาก็รู้สัญญาว่ามีเสียงมีชื่อก็ไม่ใช่คนเห่าก็งามเอ่ยว่าคนเล่น เมื่อปากันก็สนุกไม่มาลูกมาหลานมีงามในโคกเสมสารก็พี่เหลียนยังไงมาเล่น เหลียนยังไงมาเล่นเนอมาเจอกันแล้วฉันก็ไม่มาบอกกับ น้องมา เรา ไม่หมายเพชรหมายมิลว่าเชิงไม่สินเอ้ยไม่หนีเอ็งเล่นได้ก็หลายปียังไงไม่เน็ตยังไงไม่เหนื่อยไม่ดูรอรอดูรังพ่อแม่ก็นั่ง นอดูเรื่อยแต่รู้ไม่ว่าท่านจาริตก็มาคอย ดู เรา
เออเวลากินก่อนแล้วก็อย่าให้ถั่วติด เห็นไหมว่านั่นจาริตในอาชีพขายถั่วต้ม <laughs> เอาแกเกษียณแล้วเรา เอ้ยดอกเนื้อถั่วต้ม นี่นำเมียนี่มาขายนี่ดอกเนื้อนี่ขนมนี่ฉันจะเล่าแม่นมตุ้มในถั่วใหญ่ถั่วโต ไม่มาโคกมาเนินเมื่อแต่กี้นี่ได้รับเงินจากเท่าแก่มานัด นะ ไม่มาโคกมาเนินได้รับเงินจากคุณมานัดมาให้ยี่สิบบาทฉันโดดดื่มปลื้มมโน ปลื้มปลื้มมโนนี่เท่าแก่มานัดในวันนี้เพลงโคราช